จะเริ่มด้วยอาการเวียนศีรษะหน้ามืดเป็นลมในบางคนมีอ่อนแรงอาจจะมีอาการในระบบอื่นๆร่วมด้วยนะครับเช่นบางคนปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนครับหายใจไม่ออกเจ็บแน่นหน้าอก และก็จะตามมาด้วยภาวะช็อกจนถึงเสียชีวิตในที่สุดครับผม สวัสดีครับหมอบีมนะครับจากช่อง TheDocDiary ครับวันนี้พบกับรายการ MEDiTORY รายการเรื่องเล่าที่จะพาทุกคนเดินทางเข้าไปสู่ประวัติศาสตร์และนำเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะครับมาเรียนรู้ในรูปแบบของการแพทย์แผนปัจจุบันกันครับ สำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP พิเศษของรายการเรานะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักสารสารหนึ่งครับซึ่งเป็นสารพิษนะครับหรือเป็นยาพิษเนี่ยที่ถูกใช้มาในตั้งแต่สมัยอดีตครับและในปัจจุบันนี้นะครับก็มีข่าวของการใช้สารตัวนี้นะครับเพื่อไปสู่การฆาตกรรมครับ สารนี้นะครับชื่อว่าสารไซยาไนด์ครับไซยาไนด์เนี่ยเป็นสารที่ค้นพบมาตั้งแต่ในอดีตแล้วครับ และสมัยนั้นนะครับสารไซยาไนด์เนี่ยถูกเอาไปใช้ในการสงครามครับรวมถึงใช้เป็นอาวุธเคมีและใช้ในการก่อการร้ายครับสารไซยาไนด์นะครับมีตั้งแต่ในรูปแบบของแข็งของเหลวและแก๊สครับ โดยคนที่จะได้รับสารไซยาไนด์เข้าไปนะครับแล้วเกิดอันตรายเนี่ยเกิดได้ตั้งแต่รับโดยการสูดดมเข้าไปครับกินทางปากสัมผัสทางผิวหนังหรือแม้แต่ฉีดเข้าเส้นเลือดครับ สารไซยาไนด์นะครับถูกค้นพบครั้งแรกในคริสตศตวรรษที่ 17 โดยนักเคมีชาวสวีเดนครับ โดยเขานะครับได้มีการค้นพบสารนี้โดยที่มีการสกัดสารนะครับออกมาจากสีน้ำเงินชนิดหนึ่งครับที่เรียกว่า Prussian Blue สารไซยาไนด์นะครับอยู่ในรูปแบบของแก๊สที่ไม่มีสีเรียกว่าไฮโดรเจนไซยาไนด์หรืออีกตัวหนึ่งคือ ไซยาโนเจนคลอไรด์ครับ และสารไซยาไนด์เนี่ยยังอยู่ในรูปแบบของผลึกอย่างโพแทสเซียมไซยาไนด์ และโซเดียมไซยาไนด์ ไซยาไนด์นะครับถูกพยายามใช้นะครับเพื่อเป็นอาวุธเคมีครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยกองทัพฝรั่งเศสในปี 1915 แต่ถือว่าเป็นเรื่องน่าโชคดีอย่างหนึ่งนะครับที่ในตอนนั้นการพยายามใช้ในครั้งนี้อาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรครับเพราะเขาได้ใช้นะครับตัวแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้มีการพัฒนาและทำให้ตัวแก๊สตัวนี้นะครับยังไม่มีความเสถียรพอที่จะทำอันตรายต่อร่างกายของศัตรูครับ หลังจากนั้นนะครับ1ปีก็ได้มีการพยายามใช้สารไซยาไนด์อีกครั้งครับโดยครั้งนี้พวกนักวิทยาศาสตร์นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนตัวสารไซยาไนด์เนี่ยให้อยู่ในรูปที่อันตรายกว่าและมีความเสถียรกว่านั่นก็คือสารไซยาโนเจนคลอไรด์ และสารตัวนี้นี่เองนะครับก็ได้มีการถูกนำมาใช้ในสงครามระหว่างจีนและญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับ ไซยาไนด์นะครับจะเข้าสู่ร่างกายมนุษย์เราเนี่ยผ่านการสูดดมครับหรือการกินก็ได้ นอกจากนี้นะครับไซยาไนด์ในรูปแบบของเหลวเนี่ยก็สามารถซึมผ่านเข้าทางผิวหนัง หรือแม้แต่อีกทางเยื่อบุตาได้เหมือนกันครับเมื่อสารไซยาไนด์นะครับเข้าสู่ร่างกายมนุษย์เราก็จะมีการผ่านเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิตหรือระบบเลือดจากนั้นนะครับก็จะไปสู่ระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราต่อไปครับ เมื่อสารไซยาไนด์นะครับเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์เราแล้วเนี่ยมันก็จะผ่านเข้าสู่ระดับเซลล์ครับในแต่ละเซลล์นะครับเมื่อได้รับสารไซยาไนด์เข้าไปตัวสารไซยาไนด์เองจะไปยับยั้งกระบวนการหายใจครับในระดับเซลล์ทำให้แต่ละเซลล์นะครับเกิดภาวะขาดออกซิเจนขึ้น ทีนี้นะครับเมื่อเซลล์เกิดการขาดออกซิเจนก็จะนำไปสู่ภาวะเลือดเป็นกรดในร่างกายของเรา สมองนะครับเป็นอวัยวะที่สำคัญมากและเป็นอวัยวะที่ sensitive สุดๆนะครับกับการมีออกซิเจนดังนั้นนะครับอาการทางสมองทั้งหลายจึงเกิดเป็นอันดับแรกครับ นอกจากนี้นะครับสารไซยาไนด์ยังส่งผลต่อระบบอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินหายใจหรือระบบไหลเวียนโลหิตซึ่งจะทำให้ความดันตกหรือคนไข้หยุดหายใจได้ครับ อาการของคนที่ได้รับสารไซยาไนด์นะครับจะเริ่มแสดงอาการให้เห็นเนี่ยตั้งแต่ในระดับนาทีจนถึงชั่วโมงหลังจากได้รับสารครับอาการแรกๆนะครับอย่างที่บอกไปจะเป็นอาการในระบบประสาทนะครับนั่นก็คืออาจจะเริ่มด้วยอาการเวียนศีรษะครับอาจจะมีหน้ามืดหรือเป็นลมได้นะครับในบางคนมีอ่อนแรงไม่มีแรงและนำไปสู่การหมดสติครับอาจจะมีอาการในระบบอื่นๆร่วมด้วยนะครับเช่นบางคนปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนครับหายใจไม่ออกเจ็บแน่นหน้าอก และก็จะตามมาด้วยภาวะช็อกจนถึงเสียชีวิตในที่สุดครับผม นอกจากตัวยาพิษนะครับหรือว่าสารพิษที่เราพบแล้วเรายังพบว่าตัวไซยาไนด์เนี่ยมันสามารถปะปนอยู่กับชีวิตประจำวันของเราได้ทั่วไปเช่นกันครับโดยอย่างเช่นในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับซึ่งได้แก่พวกโรงงานเหมืองแร่โรงงานโลหะโรงงานอัญมณีและพวกธุรกิจสีย้อมนะครับพวกนี้เองเนี่ยมันก็จะมีการปล่อยนะครับแก๊สออกมาในรูปแบบของไซยาไนด์ได้เช่นกันซึ่งเป็นผลมาจากการผลิตของโรงงานนั้นๆนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับสารไซยาไนด์เองจะก่อให้เกิดอันตรายกับมนุษย์ก็ต่อเมื่อมันมีการลงไปปนเปื้อนกับน้ำครับ นอกจากนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเขาเคยถูกสอนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆใช่ไหมครับว่าอย่ากินมันสำปะหลังดิบเพราะในมันสำปะหลังดิบนะครับมันจะมีสารประกอบตัวหนึ่งครับที่อยู่ในตระกูลคล้ายๆไซยาไนด์ครับนั่นก็คือสารที่มีชื่อว่าลินามารินครับสารตัวนี้นะครับเมื่อมีการบริโภคเข้าไปในร่างกายของคนเรานะครับจะถูกย่อยโดยน้ำย่อยในลำไส้ครับและมันจะได้สารที่ออกมาในรูปแบบของไซยาไนด์และก่อให้เกิดพิษกับร่างกายของเรา ซึ่งนั่นแหละครับเลยจะทำให้คนที่กินมันสำปะหลังดิบนะครับเหมือนกับคนที่ได้รับยาพิษจากไซยาไนด์แต่เพียงแค่ว่าอาการเนี่ยมันจะแสดงหลังจากที่กินไปนะครับเป็นหลักชั่วโมงเลยครับ และมาอยู่ใน MEDiTORY ทั้งทีนะครับมันก็อยากจะพาทุกคนนะครับไปเรียนรู้เรื่องราวในประวัติศาสตร์กันบ้างครับว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวกับไซยาไนด์บ้าง เหตุการณ์แรกนะครับเป็นเหตุการณ์ในสมัยอียิปต์โบราณครับเขาบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยมันมีคนที่กินผักผลไม้บางชนิดนะครับเป็นจำนวนมากๆเนี่ยแล้วมีอาการผิดปกติครับโดยเฉพาะนะครับผักผลไม้ในกลุ่มมะละกอแอปริคอตและพวกถั่วดิบครับ โดยพวกเขานะครับก็จะมีอาการผิดปกติได้แก่เวียนศีรษะหน้ามืดคลื่นไส้หรือแม้แต่หมดสติครับสมัยนั้นนะครับเขาเรียกอาการหรือภาวะแบบนี้ว่า the penalty of the peach ในอารยธรรมโรมันเองนะครับในช่วงคริสตศตวรรษที่1ครับในสมัยนั้นเนี่ยจักรพรรดิเนโรนะครับถูกสันนิษฐานนะครับว่าอาจจะมีการใช้ยาพิษนะครับโดยที่เขาเนี่ยได้เอาตัวพืชชนิดหนึ่งครับนั่นมีชื่อว่า Cherry Laurel นะครับพืชชนิดนี้เนี่ยเป็นพืชที่มีสารประกอบนะครับในกลุ่มของไซยาไนด์เช่นกันเขาเชื่อกันว่าจักรพรรดิเนโรนะครับอาจจะพยายามใช้พืชตัวนี้แหละครับเพื่อวางยาพิษศัตรูฝ่ายตรงข้าม เพราะว่าในพืชตัวนี้นะครับมันมีสรรพคุณอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือสามารถมีฤทธิ์กล่อมประสาทได้เมื่อได้รับเข้าไปในร่างกายในปริมาณที่เล็กน้อยครับ แต่ในประวัติศาสตร์นะครับมันมีคนคนหนึ่งครับที่เคยได้รับสารไซยาไนด์แต่เขาเนี่ยกลับไม่ได้ตายจากการได้รับสารไซยาไนด์ครับเรื่องนี้นะครับย้อนกลับไปในสมัยจักรวรรดิรัสเซียนะครับในรัชสมัยของซาร์องค์สุดท้ายหรือจักรพรรดิองค์สุดท้ายของรัสเซีย จักรพรรดิซาร์นิโคลัสที่2ครับแห่งราชวงศ์โรมานอฟ ในสมัยนั้นนะครับราชวงศ์รัสเซียและอาณาจักรรัสเซียที่ยิ่งใหญ่เนี่ยกำลังมีความระส่ำระสายและกำลังถดถอยเข้าสู่ภาวะล่มสลายครับประกอบกับช่วงเวลานั้นนะครับจักรวรรดิรัสเซียเองเนี่ยได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่1ทำให้เริ่มมีประเด็นนะครับที่น่าสนใจในช่วงนั้นเช่นกันครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับราชสำนักรัสเซียครับก็ต้องเผชิญกับการเดินทางเข้ามานะครับของนักบวชนอกรีตคนหนึ่งครับเขานะครับมีนามว่าเกรกอรี รัสปูติน บุรุษผู้นี้นะครับเป็นบุรุษที่มาจากดินแดนไซบีเรียอันกว้างใหญ่ครับตัวรัสปูตินเองนะครับมีชื่อเสียงเพราะว่าตัวเขาเนี่ยสามารถรักษาครับคนที่ป่วยนะครับด้วยโรคร้ายหรือแม้แต่โรคที่ไม่เคยมีใครรักษาให้หายได้ ทำให้ตัวรัสปูตินเองเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นมากขึ้นจนเข้ามาสู่ราชสำนักรัสเซียครับ และประกอบกับช่วงเวลานั้นเองราชสำนักรัสเซียนะครับกำลังเผชิญกับปัญหาอย่างหนึ่งคือองค์รัชทายาทอย่างซาเรวิชอเล็กซี่ครับป่วยด้วยโรคฮีโมฟิเลียครับหรือเป็นโรคที่มีความผิดปกติที่เลือดนะครับมีการไหลไม่หยุด พระมารดานะครับอย่างซารีนาอเล็กซานดรานะครับซึ่งเป็นจักรพรรดินีในสมัยนั้นเองเนี่ยก็ได้แสวงหาแพทย์นะครับมาช่วยดูแลรักษาพระโอรสอย่างเต็มที่ จนกระทั่งพระนางนะครับได้ไปรู้จักรัสปูติน และได้เชิญรัสปูตินครับเข้ามาสู่ราชสำนัก เพื่อมาเป็นหมอเป็นคนดูแลซาเรวิชอเล็กซีให้หายจากอาการป่วยครับ แต่หารู้ไหมครับ มันเป็นการชักศึกเข้าบ้านชัดๆ เมื่อตอนนั้นนะครับรัสปูตินเนี่ยเริ่มเข้ามามีอำนาจครับ และเริ่มได้รับความไว้วางใจจักรพรรดิอย่างจักรพรรดิซาร์นิโคลัสที่ 2 และจักรพรรดินีอย่างซารีนาอเล็กซานดรา ทำให้นะครับรัสปูตินเองเนี่ยเริ่มมีบทบาทครับและมีอิทธิพลในเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครองของราชสำนักรัสเซีย รวมไปถึงทั้งจักรวรรดิรัสเซียในสมัยนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้เกิดความไม่พอใจครับในหมู่ของเชื้อพระวงศ์และเกิดความโกลาหลต่างๆ มากมายครับในอาณาจักร และนี่แหละครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปสู่การปฏิวัติรัสเซียล้มล้างระบอบกษัตริย์ในที่สุด ในกลุ่มเชื้อพระวงศ์ที่เกิดความไม่พอใจในตัวรัสปูตินเองเนี่ยนำโดยนะครับเจ้าชายที่มีชื่อว่าเฟลิกซ์ยูซูพอฟครับ เจ้าชายนะครับได้ร่วมมือกับเชื้อพระวงศ์คนอื่นๆนะครับวางแผนลอบสังหารรัสปูตินครับ โดยที่เจ้าชายเฟลิกซ์นะครับได้เชิญรัสปูตินเนี่ยมาที่บ้านของเขาในกลางดึกคืนหนึ่งครับ เจ้าชายเฟลิกซ์ได้รับรองรัสปูตินในคืนนั้นเนี่ยด้วยน้ำชาและขนมเค้กครับ และทุกคนทราบไหมครับว่าในน้ำชากับในขนมเค้กนั้นน่ะ มันมียาพิษครับ ยาพิษที่เราน่าจะรู้กันดี ก็คือไซยาไนด์นั่นเองครับรัสปูตินนะครับตอนแรกๆเนี่ยหลังจากที่ได้รับการเสิร์ฟเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินหรอกครับ แต่พอเวลาผ่านไปไม่นานเนี่ยเขาก็กลับกินมันจนหมดเลยครับ แต่เป็นที่น่าแปลกใจครับเพราะหลังจากที่เขากินจนหมดนะครับ รัสปูตินกลับไม่มีอาการอะไรเลยแม้แต่น้อยครับ หลังจากที่รัสปูตินนะครับกินทั้งชาทั้งขนมเค้กเนี่ยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาก็ยังสั่งไวน์มากินเพิ่มอีกครับ โดยที่เขานะครับสั่งไวน์ที่มีชื่อว่ามาเดล่านะครับเป็นไวน์ชนิดไวน์หวานครับ รัสปูตินนะครับกินไวน์ชนิดนี้เข้าไปถึง 3 แก้วเลยทีเดียวครับ ทุกคนรู้อะไรไหมครับว่าในไวน์ตัวนั้นเนี่ยที่เขากินไปเนี่ยมันก็มีสารไซยาไนด์เช่นกันครับ แต่พอหลังจากที่เขากินไวน์ไปถึง 3 แก้วเลยเนี่ยเขาก็กลับไม่มีอาการอะไรเลย นั่นแหละครับก็ยิ่งทำให้เจ้าชายยูซูพอฟนะครับยิ่งตกใจแล้วก็ยิ่งแปลกใจมากขึ้นไปอีกครับ ดังนั้นนะครับเพื่อให้แผนการลอบสังหารครั้งนี้สำเร็จ เจ้าชายยูซูพอฟเนี่ยจึงเอาปืนนะครับยิงที่หน้าอกของรัสปูตินไป1ช็อต เขาก็ยังไม่ตายอีกครับ เจ้าชายก็เลยยิงเข้าไปอีก2ช็อตครับ และเพื่อให้ชัวร์นะครับว่ารัสปูตินตายแน่ๆจริงๆเนี่ยศพและร่างกายของเขาเนี่ยก็ถูกนำลงไปถ่วงน้ำครับ มาถึงตรงนี้นะครับทุกคนน่าจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมนะรัสปูตินยังไม่ตายสักทีทั้งนั้นที่กินทั้งเค้กทั้งน้ำชานะครับหรือแม้แต่ไวน์อีก3แก้วที่มันผสมไซยาไนด์ไปเยอะขนาดนั้นทำไมเขากลับไม่มีอาการอะไรเลย ยังมีสติอยู่ดีอยู่เลยนะครับ นักวิชาการนะครับหรือนักวิทยาศาสตร์เองเนี่ยเขาก็ได้มีการสันนิษฐานเอาไว้ครับแต่เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานนะครับเขาบอกว่าในเค้กนะครับหรือน้ำชาหรือแม้แต่ไวน์หวานนะครับพวกนี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยน้ำตาลครับในน้ำตาลเองเนี่ยมันมีสารบางอย่างนะครับที่จะไปจับกับตัวสารไซยาไนด์และทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบของสารอีกชนิดหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันเป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานครับเพราะเราก็ยังสรุปไม่ได้ว่าน้ำตาลเองเนี่ยจะช่วยรักษาคนที่ได้รับพิษจากไซยาไนด์ได้ ทีนี้นะครับเรากลับมาสู่โลกปัจจุบันของเราดีกว่าครับว่าถ้าเราเจอคนที่ได้รับสารไซยาไนด์อย่างแรกที่ควรทำนะครับก็คือการโทรเรียกรถพยาบาลครับสำหรับสายด่วนนะครับของบ้านเราเมืองไทยของเรานะครับเบอร์ที่ทุกคนควรจะ memory ติดเอาไว้ในเครื่องเลยนะครับก็คือเบอร์ของรถพยาบาลครับนั่นก็คือหมายเลข 1669 ตามนี้เลยครับหลังจากที่เรียกรถพยาบาลแล้วนะครับในระหว่างนี้ถ้าหากเราเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือสามารถนะครับทำการ CPR ให้คนไข้หรือการช่วยชีวิตคนไข้เบื้องต้นได้นะครับและคนไข้ในตอนนั้นนะครับไม่มีชีพจรเราสามารถช่วยชีวิตคนไข้ด้วยการปั๊มหัวใจได้ครับแต่อย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำว่าไม่ควรทำคือการเป่าปากให้อากาศครับเพราะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเพิ่งได้รับสารพิษหรือสารไซยาไนด์เข้าไปในร่างกายของเขาและอาจมีสารเหล่านี้ครับตกค้างอยู่บริเวณริมฝีปากหากเราประกบปากของเราเข้ากับปากของเขาเราอาจจะได้รับสารไซยาไนด์ที่ยังตกค้างอยู่ในร่างกายของเขาได้ครับอย่างไรก็ดีนะครับการนำคนไข้นะครับไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับถือว่าจะช่วยชีวิตของเขาได้ครับเพราะว่าคนไข้นะครับที่ได้รับสารพิษอย่างพวกไซยาไนด์เองเนี่ยมันจะต้องผ่านการวินิจฉัยจากแพทย์ครับและนอกจากนี้นะครับอาจจะต้องมีการให้ยาต้านพิษรวมไปถึงการให้ออกซิเจนในปริมาณที่เหมาะสมด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับยาพิษที่ทุกคนพูดถึงกันในช่วงเวลานี้เชื่อว่าหลายคนนะครับคงต้องรู้สึกร้อนๆหนาวๆกันเลยใช่ไหมครับแต่สำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะครับเชื่อว่าก็อาจจะยังน่ากังวลนะครับเพราะว่าเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าจะมีใครที่จะคิดปองร้ายเราหรือเปล่าและโรงพยาบาลนะครับจะมียาต้านพิษไว้สำหรับเราหรือเปล่าเหมือนกันครับ สุดท้ายนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับรู้จักที่จะระมัดระวังตัวเองด้วยครับ หากมีอาการผิดปกติอะไรนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนจะได้รับสารพิษหรือว่าคุณนะครับอาจจะเป็นผู้พบเห็นคนที่กำลังหมดสตินะครับหรือมีอาการผิดปกติอะไรบางอย่างนะครับสิ่งสำคัญนะครับอย่าลืม callforhelp อย่าลืมที่จะเรียกหาคนช่วยเหลือครับ และในกรณีที่เราจะช่วยเหลือเขาก็อย่าลืมที่จะเรียกรถพยาบาลนะครับเพราะบางครั้งแล้วการทำแค่ CPR หรือการช่วยชีวิตเบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอเพราะถ้าคนไข้นะครับได้รับการส่งโรงพยาบาลอย่างทันท่วงที ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของเขาให้มากขึ้นครับ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบช่องของเราอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อเตือนเมื่อเราลงคลิปต่อไป และสำหรับ EP Special ในวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ